รีบให้มาไวไวอย่ามัวชักมัวชา แล้วลดองลงนา ลนเสียงตักงามโตภา เอ
ว่ายังไงจ้าน้องสาวคนงามนะ
ควรไม่ควรสุดแท้แต่โปรดพยาโทษไม่พ้นเกล้าข้าพระเจ้าขแมวมารถวายบังคมหม่อมพ่อพยา
ตังโอน
มีเหตุเพศพานประการใดเรียกเกล้ากระหม่อมมาหรือไม่อยาก นี่
ไม่รับโอนด้วย
แม่
อ้าวเสร็จสิ
ข้าให้เจ้าคนทันไปดูสถานที่สร้างเมืองพระพลา คนทันก็บอกว่าสถานที่นี่สวยสดงดงามเหลือเกินไม่เคยเห็นที่ไหนอีกเลยแม่ว่าสวยสดงดงามมาก แต่ข้าถามพี่เพกพี่เพกบอกว่าแถบนี้ไม่มีเลยมีที่เขามรกต
ไม้นี่อยู่นี่เลยดอกไม้
เอ๊ะแล้วยังไงพะยะค่ะ ก็อยากจะให้เจ้าไปก็คนทันไปดูซิว่า ทำไมมันสะสวยเหลือเกินขนาดไหนได้พะยะค่ะหม่อมพ่อขอให้หม่อมพ่อเข้าพักผ่อนกายาเถิดพะยะค่ะเดี๋ยวกล้าก็มาไปเองพะยะค่ะ บัดนั้นพระรามคิดแล้วไม่ทันชา เข้าพักผ่อนกายา อาบัด
ดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้เลย บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้
เอ๊ะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้เลย
นี่ เจ้าคนทัน เจ้าไปดูที่ไหนว่าสวยสดงดงามจริงๆพระยาค่ะเสด็จพี่
มากันแล้วอยู่ในจังต้นรับ
โอ้ยเข้าไปข้างในไปไกลนะพระยาค่ะ
เกิดหรือยัง
แต่ว่าสวยสดงดงามน้ำท่ามีบริบูรณ์แม่เดี๋ยวเสด็จพี่ลงไปดูเลยพระยาค่ะเอาเถอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ้าพาข้าไปดูสิได้พระยาค่ะเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวนี้เลยพระยาค่ะบัดนั้นก็แผวมานก็คนทันรีบไปดีกว่าค่ะบัด
อย่าลืม
รีบออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆแหม
มาเยอะมาเยอะ กำลังคน กำลังคนคนนี้ขันทันไหมเอ่ย อ้าวแหกฝันหรือยังแหม อ่าเราโบ้ยกันสิ อ้าวพระ ขอได้ยินเสียงเนี่ยพระเลยเป็นไงครับ
เอ๊ะ
จำกันได้ครับจำกันได้ คนเห็นปีห้าสิบหน่อยเอาเข้าไปจ้าเข้าไป
นี่ละพี่อะค่ะ โอ้โห
ชุดดอกไม้ธูปเทียน
สถานที่อันนี้ทำไมมันสวยสดงดงามเหลือเกิน แหมจริงๆเฮ้ยเจ้าคนทันเจ้านี่ตาถึงแหม จริงๆพะยาค่ะกล่าวกระมองก็เห็นแล้วมันสะมันสวยจริงๆพะยาค่ะกล่าวกระมองก็ไม่รู้ว่ามันจะไงพะยาค่ะ มันต้องอย่างนี้สิแม่มีภูเขาเหล่ากาแล้วก็มีน้ำไหลอย่างนี้ นี่ สร้างเมืองพลับพลาได้สบายอกสบายใจแม่ เอาเถอะอย่างนี้มันแน่นอนเหลือเกินแต่ว่าทำไม ถึงว่าพี่เพกบอกว่าตรงนี้มันไม่สวย กล้าของมันก็ไม่รู้เลยพะยะค่ะเสด็จพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรพะยะค่ะเอาเถอะ เดี๋ยวข้าจะเที่ยวชมอีกสักเดี๋ยวแล้วก็เจ้าก็ ยืนรออยู่ตรงนี้ก็ได้ได้พะยะค่ะไม่เป็นไรพะยะค่ะแม่ แม่ นี่สิ อะไรว่ามันสวยถึงขนาดนี้แล้วคนนู้นก็ว่าอย่างนั้นคนนี้ก็ว่าอย่างนี้แม่ เอ๊ะ แต่มันก็ผิดแปลกไปอย่างหนึ่ง ทำไม ผลหมากรากไม้ก็เกลื่อนกลาดดาษดา แต่ว่านกกาไม่เห็นมีมากิน มันเป็นเพราะเหตุใดเอ๊ะ นี่ข้าถึงได้อีกแล้ว เอ๊ะนี่มันหรือว่าใครจะมาทำอะไรไว้ ไม่ได้ ว่ายังไงพะยะค่ะเสด็จพี่ ข้าคิดว่าอีกอย่างหนึ่งมีอะไรหรือ จริงๆนี่ข้าดูแล้ว ว่า ลูกไม้น่ะมันมากมายหล่นเกลื่อนกลาดดาษดาแต่นกกาไม่เห็นมีมากิน ข้านี่ชักจะสงสัยสงสัยอะไรพะยะค่ะ เอาเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะต้องลงไปใต้พื้นปฐพีก่อน ได้พะยะค่ะแม่กล่าวกระหม่อมจะยืนรออยู่ที่นี่แล้วพะยะค่ะเอาถ้าเช่นนั้น เดี๋ยวข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ บัดนั้นคิดแล้วไม่ทันช้า ลองลงไปใต้พื้นปฐพีดีกว่าชาบัดนี้ ดูที่ว่ามันมีอะไรบ้าง แม่ เอ
ช่วงนี้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ภาระ
เอ
บริหารท่านขึ้นบนเวที
เอยา
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การจัดงานในวันนี้
เจ้ากำแพงหนุมานเอ่ยว่าชาญไทย
งานบูรพาจารย์ หลวงพ่อโตพระพิริยธรรมเสาก็มีทั้งหมดสี่รูป
เอ๊ะไอ้เจ้านี่มันยืนทำอะไร
นะครับ สามที่
มันยังว่า
อยู่ที่นี่นะครับวัดเขาโตตรงนี้เดี๋ยวจะให้ท่าน
มองมองไปมันดังแย่ยักยัน
ผู้ใหญ่มหานะครับขึ้นมาประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งว่าเกี่ยวกับเรื่องวัตถุที่
ไม่รู้เอ้ยมันยืนดันอะไรวะ
หลวงพ่อ โตมาปิดทอง
แล้วลดองค์ลงนาง
นะครับใส่บาตรพระอาจารย์แล้วก็เป็นการ
กระซิบกับมันเบาๆว่าเอ๊
ทำสังฆทานช่วงนี้
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยนี่มึงทำอะไรวะ มึงไม่เห็นหรือยังไงวะนี่กูทำอะไรอยู่กูกำลังแบกแผ่นดินเอาไว้ เฮ้ยแล้วมึงแบกไว้ทำไมวะ ก็เดี๋ยวไอ้พวกมนุษย์มนามันจะมาตั้งเมืองพลับพลา แม่ข้าก็โอ้โห นี่มันมาตั้งเมืองพลับพลาเมื่อไหร่ข้าจะต้องพลิกแผ่นดินทีเดียวให้มันตายหมดเลยเว้ย อ้าวถึงขนาดนั้นจะเลยวะนี่มึงลองหันมามองกับกูมั่งรู้วะ ใครอะวะ อ้าวเฮ้ย นี่มึงนี่เจ้ากำแพงละมานใช่ไหมวะ ก็ใช่ละสิวะเอ๊ะมึงทำแบบนี้ได้ยังไง มึงชื่อเรียงเสียงไร ข้าชื่อว่าพานุราช แหม นี่ มึงจะมาทำไมวะ กูอยากจะรู้เหลือเกินว่ามึงจะทำอะไรของมึง กูคิดว่ากูนี่ ถ้าหากว่ามันมาตั้งเมืองพลับพลาเมื่อไหร่กูจะพลิกแผ่นดินทีเดียวให้มันตายหมด แค่นั้นแหละมึงพอใจหรือยังวะ เอาสิถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร ถึงคราวกูแล้วกูก็จะต้องฆ่ามึงซะป่ะมาเฮ้ยมึงจะฆ่ากูได้ยังไงวะไอ้ห่ากูคิดถึงแม่กูนะเว้ยเฮ้ยไล่ตอนทำแล้วทำไมมึงไม่คิดถึงวะบัดนั้นคิดแล้วมาทันชาเฮ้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  เฮ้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  บัดนั้นกำแพงบาทคิดแล้วมาทันชาชักตีขึ้นมาแตกวับวับวับ โอ้ ย เอ๊ะ แม่ ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเลยมึงแม่เอาเถอะไม่เป็นไรกูนี่ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปดูว่าอะไรมันเป็นอะไรเอาเถอะถ้าอย่างนั้น บัดนั้นคิดแล้วมาทันชา รีบไปดูพวกก่อนดีกว่าฆ่ามัน เอ๊ะ เอ๊ะ มันมันเป็นอย่างนี้หมดล่ะ เฮ้ยนี่มันยังไงวะเนี่ยวะตายละกูตายละกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเสร็จแล้ววะเสร็จเสร็จเสร็จแย่แล้ววะอ้าวนู่นเสด็จพี่มาแล้ว ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพี่เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้หมดพระยาค่ะ ก็นี่แหละ ไอ้ชายพานุราชน่ะมัน ถ้าหากว่าเรา มาตั้งเมืองพระพลาที่นี่ มันจะพลิกแผ่นดิน